Comfortable farming by himself, which means they can play around the Beastmaster, which means the bottom half, or sorry, their dire top half of the map is going to be like Naga City.
ระเบิดล่างปลอมนากา ไปครับ สตันเปิดมาผมแก๊งออฟนิวยอร์กเปิดมานี่ครับชิลึกทัดแปะลงไปฮะทางด้านโดฝั่งนากาผมใส่หนักจัดเต็มผมไม่สนใจโทฟูกันต่อสปอนเคิลเปิดเข้าไปครับทางด้านนี้ลิวเชเดอร์เจาะเกราะมาต่อใครได้ first blood เป็นไซนั่นเองครับผมจัดการฟินิกไปฮะไล่ตามต่อปะทัมแมนตีเข้าไปฮะสตอมแฮมเมอร์ได้ผมดอกนี้แล้วก็เคาะย้ำอีกหนึ่งทีไม่ต้องผมนิชาเก็บไปฮะ เคาะย้ำต่อผมทางด้านของโทฟูแตกพ่ายด้านล่างนี้ก็จะบวกกันครับบวกกันทุกที่และยิงกดมาเนี่ยครับคิวเกียวตายฮะฝั่งบนนี้ครับผมไอชาร์ดบล็อกไว้ฮะโทฟู up skill เลยครับผมเป็นด้านตัวของสปิริตครับยืนสู้ครับผมโอ้โหตี Disarm ติดสองดอก ตีเข้าไป สวรรค์เข้าจิ้มมาต่อใส่ตายผมแท็กทีมพยายามจะสู้ครับไม่ไหวครับยับซอฮะ เคาะย้ำลงต่อครับคุกกี้อัดลงไปฮะเจ็บหนักครับผมปาเป้ปาเป้โดนนวดครับผมเรียบร้อยแตกพร่ายฮะ ลิวเชเดอร์เจาะเข้ามาครับผม stun Storm Hammer กวาดครับเคลียร์อิลูชันทิ้งครับได้เงินมานิดๆหน่อยๆฮะ แต่ยิ่ง late เงินยิ่งเยอะครับผมตัวอิลูชันโคฟิตเกาะเข้าไปใส่นั่นเองครับโดนชิลิกทัศน์หนืดย้ำต่อยทีฝ่ายนั้นยับสองก็จัดการโทฟูไปครับโดนไอชาร์ดบล็อกนี่แล้วก็ฆ่าไปครับในเลนบน บวกกันทุกที่ทุกเวลา ย้ำมาเซโทฟูชิลแคลสแปะลงไปครับผม เวฟโอเวอร์มิงออดลงฮะโซนเคิลจิ้มใส่ครับที่ด้านของ แอล ซี แอล ซี ถอยครับผมใส่ ด้านนี้มีวาร์ปซ้อนมาหรือเปล่าเอ่ยเป็นด้านของยับซอฮะสโนว์บอลเชิงเข้าไปใส่โทฟูโทฟูเรียบร้อยครับไม่รอด ถอยกับใส่ฮะ ชิวแคลสไปที่สปอนบัคเคิลย้ำต่อบัฟขึ้นมาครับ แท็กทีมตีใส่ด้านรัชมัชตีครับผมไม่ disarm คุณไม่มีพลังของ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ disarm ไม่ติดครับผมบอลเลนิ่งเปิดมาครับนีชาลุยแล้วเพราะว่ามาฟาร์มปลาผมปั๊มยิงกันไปครับจัดการ solo kill ฮะนีชามีวอร์ดอยู่ตรงนี้นั่นเอง ตี ดูเอลเปิดมาต่อสวอลเคิลไปครับแล้วโลริงทันเดอร์ชนครับผมพระมรออยู่ตรงไวสตันครับผมเปิดมาอีกทีโรลิงทันเดอร์ปาดถึงซ้ายขวาครับ ทางฝั่งไซว่าไงครับยับซอขวานคุยกันไปบอกไซยับซอตายคู่เจอขวานซิ่งฮะ ไม่รอดผมอิ่มอร่อยครับบินมาเตอร์แล้วนี้ปั๊ปปี้ด้านล่างจะตายผมโดนร่างปลอมถงเข้ามาตีผม แหลกลานเหมือนกันด้านบนนี้ก็บวกกันไม่อยู่ครับวอลเสกดึงเข้ามาย้ำต่อใส่ด้านโทฟูโทฟูเรียบร้อยสตันสตอมแฮมเมอร์ก็สเตนตีเข้าไปบอลเลยนี่ครับหนืดไว้หนึ่งสเต็ปแล้วก็ปั๊มยิงมาอีกทีดอกสุดท้ายก็มานาหมดหลอดพอดีครับนีชาฮะ double kill ครับ บอลเลยนิ่งมา อัดหนักจัดเต็มครับผมทางด้านสตอมเมอร์เรียบร้อยไปครับ มอร์ทมิกิเซสเปิดไปครับใส่ที่ตัวของฝั่งยับซอ ยกหนึ่งกันไปครับ อัดเต็มที่เลยยับซอยับซอ เรียบร้อยครับผมไม่รอดฮะ ไผ่มารอหยุดย้ำลงต่อผมตีเขาเข้าไปครับ ฝั่งด้านมาทัมแมนเดินถอยออกได้เปล่าดึงลากเสร็จด้านไอบลัสโดนไปสองคนแต่ไม่มี damage ทำต่อฮะมาทัมแมนจะรอดเปล่าไม่รอดผมวรพันธ์ต่อยสวนเข้ามานี้ลัสบุสตายครับแล้วยิงคอต่อยับซอยับซอไอชาดึงบล็อกไว้แต่เจอหมูยิงเหนือครับยับซอก็ตายไปครับผมเจอขวานซิ่งปาดมาย้ำอีกที ดึงมาจังหวะนี้ครับผม ปาธนาโนไอบลาสเข้าไปบอกคุกกี้ช่วยบอกแต่คุกโอ้โหสโนว์บอลถอยหน้าไปฮะ อัปเปอร์คัตย้ำต่ออีกทียังไงครับผมมอทำเมื่อกี้เสร็จครับย้ำซอตายผมว้ามหนีกลับไม่ได้ครับแลกชีวิตครับ กันไป ขาดอีกห้าร้อยครับผมได้ทางด้านอากานีมนะสตอมเมอร์ บอลเลนิงมาล้วงแนวหลังไซเลนยัดไปที่นั่นสแนปไฟวอลเซกดึงกันไว้ครับยกล้อมาต่อเนี่ยกลิ้งหลบทางด้านตัวของฝั่งขับขี่ปลอดภัยฮะ บอลเลนิงเปิดไปวอลเซกดึงกันไว้ครับผมดูเอลยัดลูกต่อฮะนิชาจัดการนั่นรัชมันไปผมเวฟอัดต่อทีมันจิวเจอร์ครับเรียบร้อยฮะ บอลเลนิงมาไซเลนครับวอลเซกดึงกันไว้ไอบราสผมแปะลงย้ำต่อหรือเปล่าครับปั๊มยิงดอกสุดท้ายมาพอดีครับลัสบุสไตล์ผมโดนพิกออฟ เวียงขวานมาครับปั๊มต่ออีกทีครับ แล้วก็วอลเทคดึงกันไว้ครับผมซันเรย์ครับดึงกันต่อฮะ ใส่หนักจัดเต็มอีกทีผมซอมซัมเมอร์ตายผมอีกร้านได้ถอยออกไปครับผมท่านั้นฟินิกฮะ ก็มาวอลเทคดึงครับผมฝั่งด้านนี้ครับ หยอดมาทำให้พิเศษไปครับผมลาสมุส ยังไงต่อสวนเข้าจิ้มเข้าย้ำไอใส่เรื่องตัวของมันย้ำสอดย้ำสอดเรียบร้อยฮะเอสครับผมคิลลิ่งสปรี วอลเทคดึงกันย้ำต่อยที่ผมหายไปอีกหนึ่งครับโทฟูฮะนากาเปิดหลับไว้ครับเซตให้ใครดีฮะ ด้านนี้โรลลิ่งทันเดอร์กะว่าจะสตันครับผมใส่รัวๆครับเสียเดนเอจีไปครับ ตัวของฝั่งสตอมแล้วสตอมขึ้นมาใหม่สเวนก็เปิดกอนสเตนตีหน้าย้ำอีกทีมี บี เค บี ผมชนหลังไม่สะดุดครับแล้วก็ตีเอาต่อดูเอลเอา damage กันไปแล้วครับทางด้านของ แอล ซี แล้ววาร์ปกลับได้ผมคิวเจอร์ เปิดมาจากนี้ก็ซูเปอร์โนวาครับไล่กันต่ออีกทีฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ครับผมใส่เต็มครับ ระเบิดรอบชิดกันไปอีกทีฮะทางด้านตัวของฝั่งปั๊ปปี้ไงต่อโรโรลลิ่งทันเดอร์ชนกันพอโอ้โหขวานซิ่งครับอัดรัวๆอีกทีฮะบอลเลนิ่งขวานมาปั๊มยิงกันย้ำต่อย้ำสอดจากการเดินเอ็นไปผมส่วนนิเชอร์จัดการซอมซัมเมอร์ไปฮะ double kill ครับผม stun ไปครับจังหวะนี้ครับสับๆย้ำอีกทีสโนว์บอลชนและดูเอลปาดผ่านเข้ามามาทำมาแมนจัดการลาสบูทไปได้ผมทีมไวครับ หลับเซตให้ชาวบ้านเขาเหรอครับเนี่ย Oh my god ไอชาติมาครับ สมเคิลจิมเข้าไปครับผมสโนว์บอลหลบทันหรือเปล่า โรลลิ่งทันเดอร์ชนครับผมเชนซีซีไปสโนว์บอลทันครับแต่ว่าไม่มีใครอยู่ด้วยนะ ชนเข้าไปครับบิงไม่ได้เจอสเลฉีดค้างไว้ก่อนครับ vision ด้านล่างไม่มีครับผมจะลงไปหา creep ไม่ได้ครับทางฝั่ง ทัสกาผมแล้วนี้ครับจับล็อกไปตีรวบเลยฮะผมตายครับสนุนใส่ แรงจัดเชดเดอร์จ่อมาอีกครั้งใจครับผมเข้ามาเสิร์ฟครับแล้วตอนนี้เปิดซุปเปอร์โนวาไปฮะทางด้านนาการหลับไปก่อนผมแล้วก็ค่อยปิดหลับจังหวะที่ไข่ฟินิกจะระเบิดพอดีครับผมสนุก และไม่ไหวครับผมนั่นจิวเจอร์กระโดดหนีหนีไม่พ้นครับผมบอลเลยนี่กวาดผ่านเข้ามาอีกทีครับผมเยมโซนจัดการนั่นเองไปฮะอีกครั้งได้ถอยไปก่อนรัสมุสครับผมดูเอลหมาแบบเน้นๆเน่งๆครับผมเรียบร้อยหมดใส่จัดการรัสมุสไปครับตายเป็นสี่ฮะ หมดเลยทีเดียวครับผมไม่ไหวฮะจังหวะนี้ครับ ปิงไปกอสเตนครับผมสับครึ่งหลอดครับ first shot stun แล้ว แล้วก็สับนะครึ่งหลอดก็เลยทีเดียว นาการ drop มาเป็นสไปเดอร์เลครับผมบอลเลยนี่ครับ ดึงชนก็ไปจังหวะนี้ครับนากาแตกครับผมระแหงไปเรียบร้อยฮะ บอลเลนิ่งจับตายครับเรียบร้อยเลย บอลเลนิ่งกวาดมาครับไพมารอหยุดลงก่อนไว้ครับผมใส่ด้านสเวนครับผมนากาเปิดหลับมาอีกแล้วแล้วไข่ฟินิกฮะ stun รอบชิดแน่นอนครับผมแล้วก็ยังไงตอนนี้เอา เขา บี เค บี ครับค้างลงกันไว้ครับผมทางฝั่งนั้นใส่ บี เค บี แล้วก็บัฟให้นัสเวนครับลุยกันต่อฮะ เลื่อนเข้ามาผมซันเลจีไปให้กินชีสบอลแล้วสโนว์บอลชนก็ใส่ที่เดิมของกิลกีไปครับผมสตันสตอมเฮเบอร์ไปแนวหลังส่วนด้านหลังนี่ดูเอลยันลงต่อที่ด้านไปโกไปโกตายครับผมบทจบเกมครับ setup มันต้องการความเป๊ะแบบสุดๆแต่ฝั่งนั้นซีเคนมี บี เค บี ฮะ